เคลื่อนไหวแบบนี้ รองประธาน มวยกัมพูชาโพสต์บทสรุป มวยเขมร แพ้น็อก แซมมี่ ถือเป็นคู่มวยที่แฟนๆ ให้ความสนใจเป็นอย่างมากที่ประเทศกัมพูชาสำหรับไฟท์รีแมตช์ของเชิงละวายนักชกเขมรกับแซมมี่มวยไทยยิมในการแข่งขันกุนแขมที่กรุงพนมเปญเมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยคู่นี้ถือว่ามีประเด็นกันมาเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาหลังจากที่นักมวยไทยสามารถเอาชนะน็อกนักชกเจ้าถิ่นได้ที่เสียมเรียบในยกที่ 4 แต่ทางนายสเรจันตร รองประธานสหพันธ์มวยกัมพูชาออกมาแสดงมุมมองถึงการชกว่ามีอะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้น ถึงขั้นโพสต์ข้อความในโซเชียลว่า ผมรับไม่ได้จริงๆกับรายการนี้ และนี่คือเหตุผลทั้งหมดเรื่องแรกทำไม 7 คู่ก่อนหน้านี้ถึงชกเพียงแค่ 3 ยกแต่กับคู่นี้ถึงชกทั้งหมด 5 ยก เรื่องที่ 2 ตอนที่เชิงละวายกำลังรุกไล่ต่อยนักชกไทยในยกที่ 3 ทำไม กรรมการต้องสั่งเบรกไม่ปล่อยให้เขาปิดเกมอะไรทำให้กรรมการเข้าห้ามนักมวยของเราแต่กลับเลือกที่จะนับ 8 แทน ทำให้เกิดการล้างตาของมวยคู่นี้ขึ้นอีกครั้งแต่เปลี่ยนสถานที่มาชกกันที่กรุงพนมเปญอย่างไรก็ตามผลการแข่งขันกลับจบอย่างรวดเร็วเมื่อแซมมี่มวยไทยยิมเป็นฝ่ายย้ำแค้นเอาชนะน็อกไปได้อีกครั้งเพียงแค่ยกแรกเท่านั้น ซึ่งนายสเรจันตร รองประธานสหพันธ์มวยกัมพูชาได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ก่อนเกมการชกว่าได้เวลาของน้องชายเชิงละวายกันแล้วทุกคน อย่างไรก็ตามหลังการชกจบลงเจ้าตัวก็โพสต์ข้อความว่าขอแสดงความเสียใจกับเชิงละวาย กีฬาก็แบบนี้มีแพ้มีชนะ ถือเป็นอันจบประเด็นดราม่าคาใจก่อนหน้านี้ของเจ้าตัวลงทันที